สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่งนะครับผม นะครับเป็นตัวห้าสิบห้าแรงม้านะครับ น้ำหนักตัวรถนี่เท่ากับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับสองตันกว่านะครับ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับคานล่างนะครับด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ นะสภาพเดิมๆนะครับผมมีรอยการใช้งานนะครับสีสันเดิมๆทุกอย่าง นะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับเครื่องเกียร์นะครับปกตินะครับทำงานได้ปกติ สวยๆสภาพเดิมๆอย่างนี้นะครับเจอได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ คันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ เป็นรถงานไร่นะครับ สีสันเครื่องยนต์นะครับ ไม่ได้มีแกะถอดนะครับผม สภาพสวยๆนะครับ ใครที่ต้องการหารถแทรกเตอร์ที่ต้องการ งานไถไร่นะครับไร่อ้อยอะไรเงี้ยครับตัวใหญ่ๆนะครับ ก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับต้อง เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง คันนี้นะครับ
Oh no!
อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนแล้วครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ มาทดลองขับกันได้นะครับผม เรามาดูด้านท้ายกันนะครับ มีการใช้งาน พี ดี โอ บ้างนะครับนี่นะ มีการใช้งานนะครับ สินล้อไม่มีการเปลี่ยนผ่อนนะครับสภาพเดิมๆฝาไฮไม่มีการยกนะครับ น็อตเดิมๆนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับกับ เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ ระบบไฟทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ใบมีดขึ้นไวครับผม การทำงานนะครับ เกียร์ระบบเกียร์เงียบนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดชั่วโมงนะครับ รถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ ต้องการ เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับ ก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ ก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ เข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชร แล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ ลูกค้าที่ชมผ่านทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ นะฮะ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ราคาก็ต่อรองได้ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนขอติดตามนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ